ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกของตัวเราเองให้ต่อเนื่อง ให้เชื่อมโยง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ได้ลุกจากที่พวกท่านได้พากันสร้างความรู้ตัวหรือว่าเจริญสติ รู้จักลักษณะของสติ ให้ต่อเนื่องกันแล้วหรือยังรู้จักแก้ไขปรับปรุง กายปรับปรุงใจของเราแล้วหรือยัง แต่ยังก็เริ่มเถอะนะอย่าพากันปล่อยโอกาสทิ้งอย่าพากันปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลา เวลาทุกลมหายใจเข้าออกมีค่ามากมายมหาศาลอย่าพากันมองข้าม ตื่นขึ้นมาปุ๊บรู้กายรู้ใจสำรวจใจของเราสำรวจกายของเรา แต่ละวันตื่นขึ้นมาเรามีความขยันหมั่นเพียร เพียงพอหรือไม่ขยันระดับสมมุติระดับวิมุตติ ขยันในการเจริญสติขยันในการทำการทำงานรู้จักพิจารณาว่าอะไรเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ ประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ศึกษาชีวิตของเราให้เข้าใจขณะที่ยังมีกำลังกาย อาศัยกายก้อนนี้สร้างบุญสร้างกุศลให้เต็มเปี่ยม หากำไรในกายก้อนนี้ขณะที่เขายังมีกำลังอยู่ถ้าหมดลมหายใจก็มีแต่เรื่องบุญกับเรื่องบาป อะไรคือสติอะไรคือใจ อะไรคืออาการของใจ กิเลสหยาบเป็นอย่างไรกิเลสละเอียดเป็นอย่างไร กิเลสตัวหยาบหยาบตัวโตๆนี่เกิดขึ้นรู้เร็วเห็นเร็ว แต่กิเลสตัวละเอียดละเอียดนี่ไม่ค่อยจะ เข้าถึงกันเท่าไหร่ ยิ่งความเกิดของใจ การเกิดหรือว่าความคิดของเรานั่นแหละความคิดเก่าๆของเรา ความคิดเก่าของเรามีอยู่ เป็นผู้รู้อยู่ในระดับหนึ่งเท่านั้นเอง เราต้องมาเจริญสติเข้าไปสำรวจตรวจตาดูจน ใจของเราคลายออกจากขันธ์ห้าหรือว่าแยกรูปแยกนาม แยกรูปแยกนามเพียงแค่เริ่มต้นของความรู้แจ้งเห็นจริงหรือว่าสัมมาทิฏฐิ ในภาษาธรรมท่านเรียกว่าอริยมรรคในองค์แปดเริ่มต้นในข้อแรกคือสัมมาทิฏฐิความเห็นถูก เห็นถูกแล้วก็ตามดูอะไรส่วนรูปอะไรส่วนนาม เราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์คำว่าเป็นกองเป็นขันธ์กองวิญญาณกองรูปกอง ความคิดกอง อารมณ์ต่างๆซึ่งท่านมองเห็นเป็นกองเป็นขันธ์แต่พวกเรามองเห็นเป็นก้อน รวมกันไป คิดก็รู้ทำก็รู้ อาจจะถูกอยู่ในระดับของสมมุติแต่ในหลักธรรมแล้วก็ยังเดินปัญญาเข้าไม่ถึงยังแยกแยะไม่ได้ยังอยู่ในอานิสงส์ของการสร้างตบะสร้างบารมี ท่านถึงวางเอาไว้ตั้งแต่ทานศีลสมาธิ แล้วก็ปัญญา ทานความหมายของทานเพื่ออะไรเพื่อการขัดเกลากิเลสออกจากใจของเรา ศีลเป็นลักษณะอย่างไรศีลระดับสมมุติศีลระดับวิมุตติความปกติ ความปกติระดับกายระดับวาจาระดับใจ ไล่เลี่ยงลงไปเรื่อยๆความปกติของใจก็เป็นสมาธิ สมาธิด้วยการสมถภาวนาหรือว่าการรู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็ละกิเลสดับความเกิดของใจ ให้เป็นสมาธิด้วยปัญญาอยู่ด้วยปัญญายืนเดินนั่งนอนก็ให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถโอกาสเปิดการเวลาเปิดสถานที่เปิดในเมื่อพวกเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ให้รีบตักตวงให้รีบสร้างคุณงามความดีนี่ถ้าพลาดโอกาสพลาดเวลาหมดลมหายใจแล้วก็ไม่มีโอกาสได้สร้างคุณงามความดีเลยนะเป็นเรื่องของกรรม เราต้องเข้าใจคำว่ากรรมกรรมภายนอกกรรมภายในวจีกรรมมโนกรรมกายกรรม กรรมทางด้านความคิดทางด้านจิตวิญญาณทางด้านอาการของขันธ์ห้า ซึ่งเรียกว่ากรรมเก่ากรรมใหม่กรรมเก่าเราก็ทำความเข้าใจแล้วก็ละ นอกจากแยกแยะ ใจคลายออกจากขันธ์ห้าเราถึงจะเข้าใจคำว่ากรรมในทางด้านนามธรรมเห็นความเกิดความดับ ตามดูรู้เข้าใจในเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา ที่เกิดขึ้นในกายของเรา ทำความเข้าใจรู้ความจริงแล้วก็จะละเขาเรียกว่ากรรมเก่าก็ตามไม่ทัน ก็เป็นอโหสิกรรมกรรมใหม่ที่เราที่เกิดจากใจของเราเราก็ดับไม่ให้ใจของเราเกิด ก็อยู่เหนือกรรมกรรมเก่ากรรมใหม่ วางอยู่เหนือกรรม นอกนั้นก็เป็นแค่เพียงกิริยาของอาการ ของสติปัญญาของกายบริหารกายใจของเราด้วยสติด้วยปัญญาจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายจะง่ายสำหรับบุคคลที่มีความเพียร ไม่เกียจคร้านเป็นบุคคลที่หมั่นสังเกตหมั่นวิเคราะห์สร้างความขยันหมั่นเพียรให้มีให้เกิดขึ้นทั้งภายนอกภายในภายนอกก็ปัจจัยที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว อย่างปัจจัยสี่โลกธรรมรูปรสกลิ่นเสียง ต่างๆที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวก็อำนวยความสะดวกสบายให้กับ สมมุติคือทางด้านร่างกายกายใจของเราก็อาศัยกายก็เกี่ยวเนื่องกันหมดเหมือนกับเราขึ้นบนบ้าน ก็อาศัยบันไดบันไดก็อาศัย ราวบันไดราวบันไดก็มีลูกบันได เกี่ยวเนื่องกันหมดทานศีลสมาธิปัญญาก็เกี่ยวเนื่องกันหมด เราก็ต้องพยายามศึกษาให้ละเอียดไม่ใช่ว่าไปปล่อยปละละเลยไปผลัดวันประกันพรุ่งก่อนที่กำลังสติของเราจะเป็นมหาสติได้เราก็ต้องสร้างขึ้นมาเสียก่อน สร้างขึ้นมาแล้วก็เอาไปใช้การใช้งานเราอบรมใจของเราไม่ได้เราก็ใช้สมถะควบคุมให้ใจของเราสงบนิ่งขึ้น จนใจอยู่ในโอวาทของสติปัญญาของเราได้นั่นแหละ เราก็หมั่นพร่ำสอนใจอยู่ตลอดเวลาชี้เหตุชี้ผลอยู่ตลอดเวลา จนใจมองเห็นความเป็นจริงว่าการเกิดเป็นทุกข์เขาก็ไม่เกิดการเป็นทาสกิเลสเขาก็ไม่เอาการเป็นทาสของขันธ์ห้าเขาก็ไม่เอาใช้ขันธ์ห้าให้เป็นประโยชน์ใช้ร่างกายให้เป็นประโยชน์บริหารกายใจของเราให้อยู่ในกองบุญกองกุศล บุญสมมุติบุญวิมุตติเราก็ทำให้เต็มเปี่ยมถ้าเราจะไปทิ้งสมมุติสมมุติก็ลำบากก็ส่งผลถึงกายก็ลำบากใจก็ลำบาก อย่างปัจจัยสี่ของเราไม่พร้อมจะไปไหนมาไหนเราก็ลำบากที่พักของเราไม่มีก็ลำบากที่อยู่ที่กินที่ถ่ายที่เยี่ยว ไม่บริบูรณ์ก็ลำบากท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ทั้งโลกรอบรู้ทั้งธรรมธรรมกับโลกก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ ไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกอยู่ที่ กายวาจาใจของเราแล้วก็โลกธรรมปัจจัยสี่นี่แหละ เราพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีหลวงพ่อก็เพียงแค่พูดแค่อธิบายให้ฟังเท่านั้นถ้าพวกท่านไม่ไปทำก็ยากที่จะเข้าใจถึงธรรม ถ้ายังแยกแยะไม่ได้ตามทำความเข้าใจไม่ได้ละไม่ได้อีกมันก็ยังเข้าไม่ถึงก็ต้องพยายามอย่าไปปิดกั้นตัวเราว่าไม่มีโอกาสทุกคนมีโอกาสทุกคนมีวาสนาทุกคนมีบุญถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ในเมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราก็อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งเลยเป็นเรื่องของเราทุกคนที่จะต้องศึกษาชีวิตของเราไม่ใช่เรื่องของคนอื่นตำราครูบาอาจารย์มีเยอะ พระพุทธองค์ก็ได้ค้นพบออกมาเปิดเผยคำสอนของพระองค์ยังมีอยู่ยังเป็นสัจธรรมอยู่ไม่ได้สูญหายไปไหน เพราะว่าทุกคนเกิดมาเหมือนกันหมดก็ต้องพยายามกันนะสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกของตัวเราให้ชัดเจนกัน พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปศึกษาทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถ